NextGenRanger Stormtrak ครับไฟตัวนี้
ตัวนี้ LED Spotlight นะครับมีเฉพาะรุ่น Stormtrak จะทำงานพร้อมกับไฟสูงนั่นเอง
เหมือนยิงปืนใช่ไหมพอกดปุ๊บ
ใช่แล้วก็
เข็นมา
คุณเลื่อนฝั่งไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องกดสองฝั่งนะครับ
ลูกค้าน่าจะประทับใจแน่นอน
ถูก
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์เต้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องตีครับ
มาพบกันต่อนะครับ EP 2 นะครับ
ใช่แล้ว
คันนี้เห็นหน้าปก ลูกค้าต้องรู้แล้วก็คือคันนี้เราจะมาดูรุ่นของตัว NextGenRanger Stormtrak
ใช่แล้วครับผมนะครับต้องบอกว่า
อาจารย์เป้
Ford นะครับ Ranger ของเรา เปิด segment ใหม่ของตัวรถนะครับ
ครับ
ในส่วนของ Wildtrak เรารู้เลยรู้ว่าเป็นตัวสปอร์ตลุยๆหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
ส่วน Stormtrak นะครับนี่ตัวนี้เลยที่เราเห็นชัดๆจะเป็น segment ที่เน้นรูปโฉมที่เป็นสปอร์ตมากขึ้น ใช้ในเมืองมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับ การตกแต่งดุดันกว่ารุ่น Wildtrak กว่าเดิมก็คือที่คุณตีเห็นเลย กระจังหน้า ถ้า Wildtrak เป็นสีเทาดำแต่ตัวนี้เป็น
กันชน ครับ
Black Gloss ดำเงาเลย
ดำดำปิดปีนะดำแบบดำเงาเลยนะ
<laughs> ดำเงาแล้วมีตัวอักษรด้วย
แล้วโลโก้สังเกตโลโก้ก็จะมีการเป็นสีลมดำด้วยนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับโลโก้จะเข้มเพื่อให้รับกับการตกแต่งของตัวรถ
เหมือนตัว Everest Sport
ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับ
สังเกตครับทุกตีนี่ตัวใหม่
แล้วก็นี่อันนี้อาจารย์เป็นของถามหน่อย อันนี้ทำงานยังไงครับไฟตัวนี้
ตัวนี้ LED Spotlight นะครับมีเฉพาะรุ่น Stormtrak จะทำงานพร้อมกับไฟสูงนั่นเองนะครับเผื่อบางทีเราต้องการความสว่างที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
แต่เนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Stormtrak เส้นสีแดงเช่นเดียวกัน สวยๆเลย ปกติไฟ Bi-LED จะอยู่ในรุ่นขับ 4 แต่ว่าในรุ่น
ครับ
Stormtrak มีให้ทั้งขับเคลื่อน2ล้อและ4ล้อเลยสำหรับไฟหน้าที่เป็น Matrix LED ตัวนี้
อย่างตัวคันสี ขาวตัวนี้ก็คือตัวขับ2
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวตัวด้านบนที่เราจะพาไปดูก็จะเป็นตัวขับ4
ใช่แล้วครับ แต่ว่าขับ
นะครับ
2 จะได้ไฟที่เป็น Matrix LED เลย
เหมือนกัน
ใช่แล้ว
สุดยอดเลยไฟตัวนี้ลูกค้าชอบ
ใช่ครับมันสวยมากเลยน้องเต๋อ่ะมาดูด้านข้างครับน้องเต๋ถ้าเป็นรุ่น
ใช้งานดีมากครับ
Ranger จะเป็นคิ้วดำด้านนะ ใน Wildtrak ก็เงาหน่อย แต่ถ้าเป็น Stormtrak จะเป็นดำเงา Black Gloss นะครับ แล้วก็ครั้งแรกในรถกระบะบ้านเราล้อแม็ก 20 นิ้วใส่ตั้งมาจากโรงงานเลยครับ นะฮะพร้อมมีแถบสีแดงตรงนี้ด้วย เรียกว่าแม็กก็เด่นเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Stormtrak เลยนะครับ
เป็นล้อขอบ 20 มาจากโรงงาน
ใช่แล้วครับถูกต้อง
แล้วอย่างนี้ไอตัวสีแดงๆที่อยู่ในล้อแม็กเนี่ยเวลาวิ่งบนถนนน่ะผมว่ามันจะทำให้ล้อเนี่ยดูเป็นสีแดงใช่ไหม
ใช่ มันก็จะทำให้ล้อเด่นมากขึ้นเวลาวิ่งหรือเวลาจอดนั่นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็สัญลักษณ์ด้านข้างที่เป็น Stormtrak ตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็ดำเงานะครับที่บอกอะไรที่ Wildtrak เป็นสีเทาดำรุ่น Stormtrak จะเป็นดำเงาทั้งหมดนะครับ
จะเป็นดำเงาหมด
รวมถึงลายสติ๊กเกอร์ด้วยนี่นะครับ
ลายสติกเกอร์ก็สวยมากเลยนะครับยาวมาถึงท้ายตัวนี้เลย่นะ
ใช นะครับไอตัวน้องตีพลาดไม่ได้เลยข้างบน เห็นไหมครับ
อ้วนอ้วนๆบวมๆดูแล้วมันน่ารักอะ
ดูมันใหญ่กว่าของ
สปอร์ต
Wildtrak นะครับ เพราะตัวนี้เป็นในส่วนของราวหลังคาแบบ flexible สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานให้มี rack ติดตั้งรองรับ rack ได้ด้วยตัวนี้เห็นไหม
อ๋อ ไอตัวแหลกที่ขวางเนี่ยเราสามารถพับม้วนกลับเก็บเข้ามา
แล้ว ไม่ใช้ก็สามารถพับเข้ามาเก็บในรางตัวนี้ได้เลยครับ
ครับ
นะฮะ ส่วนด้านท้ายครับน้องตีอ่ะนี่
นี่
มันเอาขึ้นลงได้นะครับตัวนี้
อันเนี้ย อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak อยู่แล้วที่เรียกว่า sport bar
ใช่ครับ
แต่ผมเห็นว่าสามารถเลื่อนเมื่อกี้อาจารย์ train ผมแล้ว
น้องตีลองดู
ให้ผมเอามือจับอย่างนี้เหมือนยิงปืนใช่ไหมพอกดปุ๊บ
ใช่แล้วก็
เข็นมา
คุณเลื่อนฝั่งไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องกดสองฝั่งนะครับ ตัวนี้นะฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ครับผม
เอาใช่ตอนนี้เราหนีบฝั่งเดียวนี่ครับหนีบอีกทีนึงเลื่อนมา
ใช่ ใช่ครับเขาจะมีอยู่จุดล็อกอยู่3จุด
อ๋อ
ให้เหมาะกับสัมภาระขนาดยาวของเรา
ถ้าผมใส่เรือยาวๆข้างบน10 ฟุตอะไรต่างๆ
สมมติเรือคายักอะไรพวกนี้ใส่ได้
ครับ
นะครับหรือบางคนจะบรรทุกงานช่างอะไรก็แล้วแต่ใช้ได้หมดนะ
เนี่ย และง่ายด้วยนะครับน้ำหนักเบาด้วยนะเนี่ยผมกดเบาๆเข็นเบาๆเปาะ
ถูกต้องครับ
เข้าล็อกเลยทีเดียว
สุภาพสตรีก็บีบดึงได้เหมือนกันนะ
สวยครับตัวนี้ Stormtrak
เห็นไหม เนี่ยคือเรียกว่าเป็นครั้งแรกรถกระบะบ้านเราเลยนะในการติดตั้ง
โอเค ครับ
roll bar แล้วก็ตัว sport bar แบบนี้นะครับตัวนี้พับเก็บได้นะฮะตัวนี้พับเก็บได้และรองรับน้ำหนักนะ100 กิโลกรัมเหมือนกัน
ครับ
เหมือนกับตัวราวหลังคาของตัว Wildtrak เลยนะครับ
มาในส่วนข้างในของตัว Stormtrak นะครับคันนี้ได้ตะเข็บสีแดงอาจารย์เป้เชิญครับ
มาเลยน้องตีนอกจากตะเข็บสีแดงแล้วนะครับคุณจะเห็นว่าจะมีโลโก้คำว่า
โอ้โห
Stormtrak ด้วยนะฮะเห็นไหม นะครับเรียกว่าเป็นเฉพาะรุ่นเลยแล้วก็เบาะทรงเขาเป็นไงคุณต้นตี
ตรงนี้จะเป็นเนื้อสัมผัสแบบเหมือน Raptor เลยอ่ะ
ใช่แล้วครับตัวนี้นะฮะหนังปัดนี้เป็นหนังกลับนะ
เป็น หนังกลับใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Stormtrak เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็การตกแต่งนะครับอย่างที่เห็นก็คือถ้าเป็น Wildtrak เป็นด้านสีส้มอันนี้ก็จะออกสีแดงนิดนึงนะแล้วก็เกียร์ครับ
ครับ
e-shifter
นี่แหละตรงนี้แหละที่ลูกค้าถามมาว่าทำไมไม่มาใส่ในตัวกระบะที่เป็นตัวรองลงมาบ้างเขาใส่มาให้แล้ว
นี่แหละครับเราใส่แล้วแหละให้ในรุ่น Stormtrak นะครับเพราะว่าตัวนี้มีให้ทั้งขับ2ขับ4นะไม่ใช่ขับ4ตัวเดียวด้วยนะขับ2ล้อก็ได้เช่นเดียวกันในรุ่น Stormtrak
ถ้างั้นมีเกียร์ e-shifter แล้วผมว่าตัวออปชันที่ถอยจออัตโนมัติเข้าซองออกซอง
ถูกต้องเลยครับน้องตี
มีไหมครับ
นี่ไงครับ
อ๋อ
มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นเข้าซองทางขนานหรือช่วยออกจากทางขนานนะครับ
ก็จะทำงานได้เหมือนตัว Everest
ถูกต้องครับน้องตี
ตัว Next Gen Everest ได้หมดเลยทีเดียว
แล้วก็โหมดการขับขี่ในรุ่น4ขับเคลื่อน2ล้อจะมีให้4โหมด
ครับ
และมี6โหมดในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ
ถ้าเป็นตัวขับสี่ก็จะมีที่หมุนตรงนี้
แต่ถูกต้องครับโหมดจะย้ายอยู่ตรงนั้นแล้วก็เลือกระบบการขับขี่ได้นะครับ
นะครับ แล้วก็ส่วนแล้วก็ข้างในข้างบนเพดานอะไรต่างๆก็เหมือนตัว Wildtrak เลย
ใช่แล้วครับแล้วก็หน้าจอ12นิ้วเหมือนกันแต่หน้าปัดครับน้องตีเปลี่ยน
ครับ
ถ้า Wildtrak จะเป็น 8ตัวนี้จะยาวเลย12นิ้ว
ครับ เท่าตัว Everest
เท่าเอเวอเรสต์ตัวพัดเลยครับ
เท่ากับ Everest
เช่นกันเหมือนกับตัว Raptor เลยนะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเหมือนกันเรียกว่าข้างในเนี่ยต่างจากเรียกว่าออฟเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นจาก
ครับ
Wildtrak แล้วก็ได้ในส่วนของทรงเบาะ แล้วก็การตกแต่งที่ดีขึ้นแล้วก็เทคโนโลยีที่มากขึ้นนะครับ
ครับ อาจารย์เป้นั้นผมมาถามเรื่องราคานิดนึงดีกว่าเอาตัวขับสองก่อนอย่างสีขาวคันนี้ครับราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ได้ครับคุณตี ถ้าไม่รวมสีพิเศษก่อนนะปกติจะราคาขับเคลื่อน2ล้ออยู่ที่
ครับ
1,264,000 บาทนะครับแต่จะเพิ่มในสีพิเศษก็คือสีขาวมุกกับสีแดงจะเพิ่มอีก
ครับ
10,000 บาท
อ๋อครับเพิ่ม10,000บาท
นะครับส่วนข้างบนเนี่ยครับจะเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ ภายนอกเนี่ยก็คือจะต่างกันที่โลโก้4x4ด้านท้าย
อ่ะฮะ
นะครับทั้งหมดราคา 1,399,000 บาท ถ้าเห็นทั้งสองราคาจะสูงกว่าตัวขับ 2 และขับ 4 ใน Wildtrak นิดหน่อยเท่านั้นเองหลักหมื่น
Wildtrak แต่ได้ option ได้ตัวแต่งที่วิ่งบนถนนแล้วจะโดดเด่นขึ้นนะ
ใช่ครับก็เรียกว่าท็อปเหนือท็อปนะ ออปชั่นครบล้อขนาดใหญ่การตกแต่งสปอร์ต การปรับรูปแบบการใช้งานที่หลากหลายขึ้น และเทคโนโลยีที่มากขึ้น
ลูกค้าน่าจะประทับใจแน่นอนนะครับ
ถูกต้องครับนะฮะ
โอเคครับอาจารย์เป้ไงวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เป้อีก
ยินดีครับ
นะครับยังไม่จบนะอาจารย์เป้เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไป
ได้ครับผม
EP ต่อไปว่าเราจะไปรีวิวรุ่นอะไรนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ